ครับผม มื้อนี้นำเสนอ ทอดมันปลาค่อครับ บ่มีบ่มีปลากายปลาค่อไหล เลยทอดทอดมัน เนื้อปลาค่อเราก็สับเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วก็มาตำครับ ตำให้มันแตกๆใส่ ใส่ กระเทียม กระเทียม สูตร สูตรไอ้ทอดมันปลากายนะครับ แต่บ่มีปลากายนี่ใส่ปลาค่อแทน เพียงใดคอยติดตามครับ ขั้นตอนก็ปั้นเป็นก้อนก็ยังทอดมันปลากายนะครับ เนี่ยใส่เป็นก้อนเขาก็ลงทอดเลย คือจัง ทอดมันปลากายครับผม ง่ายๆง่ายๆ ก็จะนี่ใส่เนื้อปลาค่อแทนครับ เนื้อปลาค่อเนื้อปลาช่อนอืม ทางเหนือกับเอิ้นปลาหลิมครับปลาหลิม <laughs> ปลาหลิมปลาหลิมเนื้อปลาหลิม ทอด สวย โอ้ ทอดแล้วก็ ทอดด้วยไฟอ่อนๆนะครับไฟอ่อนๆ ทอดแล้วก็เราก็ ปิดไว้ ให้มันอบครับให้มันสุก ด้านหน้าตาก็จะ อุ้ยน่ากินครับทอดไฟอ่อนใจเย็นนะ ให้มันสุกมาจากข้างในดีๆ อืม ทอดเสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ น่ากินครับเอากรอบๆกรอบนอกนุ่มในครับ ว่ามันสุกครับ เออว่ามันเดี๋ยวเดี๋ยวมันใหม่เกิน แล้วเครื่องมัน เครื่องมันขมครับ กรอบนอกนุ่มใน เนื้อปลาค่อ ปลาค่อมันสุกไงแล้วครับ โอ้ หน้าตาออกจะประมาณนี้นะครับ สีสันชวนรับประทาน นะครับกินข้าวแลงนำกัน ทอดมันปลาช่อนอืมทอดมันปลาค่อครับ แต่เป็นทางเหนือก็ ทอดมันปลาหลิม <laughs> ทอดทอดมันปลาหลิมครับผม ครับผมสวัสดีครับ